สวัสดีครับ ผมนิกจากช่อง Nick Tanakrit นะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในเกม KartRider Rush Plus นะ วันนี้ก็จะมาทำ quest เหมือนเดิม เป็น quest ที่หลายคนก็หาถามมาเหมือนกันว่ามันทำยังไงนะฮะ ก็คือว่าค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใกล้ชายหาดในเมืองนะครับ ต้องใช้การแข่งความเร็วโหมดหลายคนก็คือเหมือนเดิมครับ ผมใช้โหมดความเร็ว นะครับ แล้วก็ใช้ เล่นโดยการ add bot 1ตัว เราไม่ต้องการแข่งความเร็วตอนนี้ เราต้องการจะทำ quest ให้ผ่าน เพราะฉะนั้นเรา add bot 1ตัว ส่วน map เนี่ยผมได้ข่าวแว่วๆมาว่ามันต้องก็เมื่อกี้บอกให้หาสมบัติที่อยู่ใกล้ชายหาดใช่ไหม งั้น ก็ต้องเป็น map ที่เกี่ยวกับชายหาด ก็น่าจะเป็น map นี้ฮะ Bridge Run ในวงเล็บ Beach นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เกมนี้เปิดมาประมาณสัก 3-4 วันได้แล้วเนอะเท่าที่ผมสังเกตนะก็ คนเก่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากจริงยิ่งลงเวลาเราลงแรงไต่แรงเนี่ย พลาดนิดนึงหรือชนเสียหลักนิดนึงเนี่ย จากอันดับที่มันอยู่ดีๆเนี่ยคือ ไม่ต้องหวังว่าจะตีตื้นได้เลยเพราะแต่ละคนก็ฝีมือกันแบบฉกาจมาก ผมก็เป็นลูกเจี๊ยบอยู่ในเกมนะฮะถ้าเกิดยังไงใครที่ เจอก็ทักทายกันได้นะครับ แอดมาเป็นเพื่อนมาแข่งเล่นกันได้นะครับใครอยากเป็นลูกศิษย์ก็ยังรับอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็ขับไปก่อนนะหาไปก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆกับชายหาดนะ เขาบอกว่าให้หาสมบัติที่อยู่ใกล้ชายหาดในเมืองใช่ไหม เดี๋ยวลองวนๆหาดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ไม่รีบไม่รีบครับเราไม่ได้แข่งความเร็วไปลงเวลานี่ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวไปวนมาอีกรอบหนึ่งดีกว่าครับตอนนี้เดี๋ยว ไปวนมาอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า ช่วงนี้ก็ขอ ไปเร็วๆก่อนแล้วกันเพราะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเพราะเราต้องไปหาที่ชายหาดเดิมทีนี้จะค่อยๆดูซิว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนครับ ค่อยๆค้นค่อยๆค้น ไปกันเลยไป ถึงชายหาดแล้วครับ ดูสิ แถวๆนี้หรือเปล่า เฮ้ย เจอแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ผ่านตาไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เหลือก็แค่ รีบวิ่งให้จบเกมเร็วๆ ผมขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราทำ quest ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดู เข้าเส้นชัยเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะผ่านไหม แต่เราเจอสมบัติยังไงมันก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปที่เป็นประโยชน์มาให้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยเร็ว ผ่านหรือยัง โอ้ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยรับของครับ โอเค รับของให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ